ยายก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นิดนะคะ ที่มาช่วยนะคะ อุดหนุนผลไม้คุณยายนะคะ ทั้งหมด สี่สิบ ตะกร้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ เดี๋ยวคุณยายจะป้อนให้ดูนะคะ ก็ขอให้แม่นิดนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ ค้าขายก็ให้กำไรเยอะๆนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งนะคะก้อนโตๆเหมือนแม่คำแก้วนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ ไหลเข้ามาเข้ากระเป๋าแม่นิดทุกๆวันนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าไม่ได้แม่เมื่อวานนะคะ เงียบนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้แม่คำแก้วนะคะ ทั้งหมด สี่สิบ ตะกร้าจะหาตะกร้าที่หนึ่งนะคะสอง สามนะคะ สี่นะคะ ห้านะคะ หกนะคะ เจ็ดค่ะ แปดนะคะ เก้าค่ะ สิบนะคะสิบ สิบเอ็ดนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะ สิบห้า สิบหกนะคะ สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดแล้วนะคะ สิบเจ็ดแล้ว สิบแปดนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทั้งหมดนี้สามสิบนะคะ สามสิบนะคะแม่นิดสามสิบพอดีนะคะ สิบตะกร้าสุดท้ายนะคะสิบตะกร้าสุดท้ายสิบตะกร้าสุดท้าย สิบตะกร้าสุดท้าย นะคะสิบอ่าสี่สิบแล้วนะคะสี่สิบแล้ว ทานช้านะคะแม่วารีสองกะละมังแล้ว <laughs> แม่วารีเข้าไวสงสารแม่คำแก้วนะคะค่อยๆทาน หนูเบาๆสิลูกรอแม่คำแก้วด้วยโอ้โหดูบูมนะคะดูอ้ำเลยนะคะคำใหญ่ๆเลยเจ้านี้นี่เนาะ ถูกใจละสิขอบคุณแม่นิดด้วยขอบคุณค่ะเร็ว อ่าหนูหนูขอบคุณไม่เป็นค่ะหนูยืนกินกับยืนหลับได้นะคะ มีความสุขนะคะในการที่ได้ ได้กินเพราะปกติยายก็เงียบนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณยายก็ไม่มีอะไรนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ลุงโจ๊กสวัสดีครับแม่นิดก่อน สวัสดีครับ สวยๆโอ้ยเนาะ เอาลูกอ่ะ อ่าน้องแฉะนะคะเพราะว่า เมื่อวานเอารถแมคโครมาขุดอ่าถมที่ให้น้องนอนนะคะแม่นิด อ่าพอดีก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะน้องก็เลยแฉะ อันนี้พ่อควานยังไม่ได้เอาน้องออกจากที่ตรงนี้นะคะพ่อควานไปตัดหญ้ายังไม่มาตาไปตัดหญ้ายังไม่มา อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อ่าทุกๆท่านด้วยนะคะน้องช้างก็ได้ทานอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแม่มานะคะอ่าเดี๋ยวก็ จะเอาไปให้แม่มาก่อนนะคะ แม่ขมาก็ได้ทานแล้วนะคะอ่า อ่านางก็จะอยู่ตรงนี้นะคะรอพี่ควานช่วงเย็นๆ อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เมตตานะคะมา อ่าช่วยคุณยายนะคะเมื่อวานเนาะอ่าน้องช้างเราทุกๆวันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะอาจจะเอ่ยชื่อไม่ได้ครบนะคะ อ่าแต่ก็ไม่เคยลืมนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เมตตาตั้งแต่เริ่มทำช่องมานะคะจนถึงณบัดนี้นะคะ อ่าก็ คุณยายก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะสุดท้ายนะคะของแม่คำมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้คุณยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณคุณนิตกมลอีกครั้งนะคะที่เมตตานะคะที่มาช่วยคุณยายนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะเงินไหลกองทองไหลมานะคะ สวัสดีค่ะ